มาดูวิธีการล้างคอมแอร์กันนะครับ ตอนนี้เราได้ใส่ น้ำมันไหม้ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเห็นนานใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็หมุน ให้ตัวคอมแอร์เนี่ยทำงาน แล้วก็เราก็จะมาเทน้ำมันทิ้งกัน ดูความดำนะครับ เราจะใช้ น้ำมันคอม อาร์ หนึ่งสามสี่ เนี่ยล้างจนกว่าที่มันจะไม่ดำ ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ดูสีนะครับ สีก็ เป็นคล้ายๆกาแฟชานะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัว สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยจะออกหมดจากตัวคอมเพรสเซอร์ ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีหน้าที่ดูดอัดตัวน้ำยาแอร์และตัวก๊าซ สารทำความเย็นนะครับ เข้าสู่ระบบแอร์นะครับ ระบบปรับอากาศ ไม่ต้องทายนะนะ โอเค stop ก่อน เราก็จะเติมตัว น้ำมันคอมเพรสเซอร์ อาร์ หนึ่งสามสี่ เข้าไปเพื่อล้างระบบ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ น้ำมันที่เราใช้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี หรือว่า หนึ่ง ขวดเนาะ อาจจะมีล้นบ้างไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดเช็ดทำความสะอาด เมื่อเราเติมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยหมุนที่ตัว หน้า contact หรือว่าหน้าแผ่นคลัตช์ให้มันทำงาน จะเห็นได้ว่าจะมีแรงดูดและแรงอัดอยู่เนาะ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ตัวลูกสูบเนี่ยเคลื่อนที่ไป รวมถึงช่วยชะล้างสิ่งสกปรกในนี้ไปด้วยในตัว หมุนไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เสร็จแล้วให้เราทำการเททิ้งแบบขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเท ทิ้งเหมือนเดิม เพื่อชะล้างทำความสะอาดมัน ตอนนี้นะครับเราล้างเป็นจำนวนสามครั้งและครั้งที่สามเนี่ยสังเกตเลยว่าตัว น้ำมันคอมที่ออกมาเนี่ยใสกิ๊กแล้วนะครับ ค่อนข้างจะดีแล้ว เราก็จะพอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตัว คอมเพรสเซอร์เราเนี่ย มีความสะอาดแล้วพอสมควร นะครับ ในระบบปรับอากาศเนี่ยควรจะเป็นมีความสะอาดเนี่ยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ควรมีสารตกค้างหรือว่าสิ่งผิดปกติเข้าไป โอเคพอพอ